ดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุณมัมพามู
Come on.
วันนี้คุณมัมจะพาเราไปมูที่ถ้ำนาคา ก่อนอื่นเราจะต้องจองคิวผ่านแอป คิว คิว ก่อนเลยนะคะ ไปเริ่มเลย เปิดแอป คิว คิว ก่อนค่ะเพื่อนๆกดที่อุทยานแห่งอุทยานแห่งชาติภูลังกา
แล้วมัน ชาติ
จองคิวเสร็จก็เริ่มออกเดินทางได้เลย ถ้ำนาคาอยู่จังหวัดบึงกาฬนะคะ สามารถเดินทางลงได้สามสนามบินด้วยกัน ก็คือสนามบินสกลนคร นครพนม และอุดรธานี รอบนี้คุณมัมกับเพื่อนๆ เลือกไปลงที่อุดรธานีค่ะ เพราะว่าสะดวกดีมีโรงแรมเยอะและมีสายการบินเยอะด้วย ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีเท่านั้น อากาศโปร่งใส มีเมฆมากแต่ไม่มีฝน รอเอากระเป๋าก่อนนะ เพราะทุกคนโหลดกันหมดเลย รถเช่าเสร็จก็ได้เวลาอีทแล้ว ร้านนี้เป็นร้านที่เพื่อนชาว local แนะนำมานะคะ ชื่อว่าร้าน ชบาบาน ร้านของเขาเป็นร้านอีสาน นัวนัวคลักคลักปลาร้าคลักคลักเลย อร่อยมาก โดยเฉพาะตำเตี๋ยวชบาบาน พวกเราสั่งเบิ้ลไปสองจานเลยค่ะ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกอะไร
ผ้า
ผ้าปูนิ่ม
ผ้าปูนิ่ม
โอเคผ้าปูนิ่ม
อ๋อแต่ที่พี่สั่งเผ็ดน้อยใช่ปะ
เผ็ดน้อยมาก
โอเคขอบคุณครับ
ทานเสร็จก็แชะภาพเป็นที่ระลึก สั่งไปสิบสองอย่าง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า บาทถูกมาก กินของคาวเสร็จแล้วก็ต้องต่อด้วยของหวาน แต่ฝนตกค่ะ เราก็เดินฝ่าฝนกันไปเลย มาที่ร้านที่ชื่อว่า บ้านนาคาเฟ่ เป็นที่แนะนำมาจากเพื่อนชาว local เช่นเคยนะคะ คือที่นั่งกินจะอยู่อีกที่นึงนะคะ แล้วก็ต้องเดินมาสั่งเค้กข้างในอีกส่วนหนึ่ง
ได้โต๊ะแล้วค่ะ โอ้ยชิ้นใหญ่จริงนู่นนู่นนู่นอันนั้นจะเป็นเหมือนจะ signature ที่เป็นแบบไอ้ผลไม้อะ
ร้านนี้เขาจะดังพวกเค้กผลไม้นะคะ นี่ก็จะเป็นเค้กผลไม้รวม เค้กลิ้นจี่ เค้กองุ่น
ใช่ รู้ได้ไง โบสั่ง
ลูกค้าได้เค้กครบนะคะ
เค้กครบแล้วค่ะ
และแล้วฝนก็ตกหนักมากเลยทุกคน ขับรถฝ่าฝนกันไปสองชั่วโมงกว่า ถึงโรงแรมแล้วค่ะ เรามานอนกันที่ตัวเมืองจังหวัดบึงกาฬเลยชื่อว่า The One Hotel ไม่น่าเชื่อนะคะ ตื่นมาอากาศโปร่งใสไม่มีฝนเลยถึงแม้พยากรณ์จะบอกว่ามีฝน
เช้าแล้วค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อากาศเป็นใจ ฝนไม่ตกแล้ว สมาชิกพร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
โอเค
เตรียมตัว
ตื่นกันได้ที่เท่าไหร่คะ ตีเท่าไหร่คะ
ตีห้าค่ะตีห้าครึ่งยังง่วงอยู่เลย
ตีห้า ยังยังพยายามจะ
ชมหน้าคนขับ
ไม่เลยแสดงว่าเมื่อวานตอนตอนที่เรากินมื้อกลางวันนี่คือเราอัดประชันทุกคนหนักมาก
เออมีระวังสัตว์เดินออกมาใช่ไหม เราใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ จากตัวเมืองบึงกาฬเข้ามาสู่ถ้ำนาคาค่ะ มีความหมอก
แต่สมุยแพงจริงเลยโอ้โหสุดๆอ่ะ
นี่เลี้ยวซ้ายเลย
ลงทะเบียนก็ได้ค่ะ
หนึ่งไม้
และอีกทีหนึ่ง
ขอป้า
ไปเอาป้าเลยไปกับป้า
หนึ่งไม้ขอป้า
ไปกับป้าเลย
มามามา
เราเราเราอย่าไปให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวเขาเดินตามเราไม่เลิก
เปล่าทางนี้จ้าต้องอยู่ทางพี่เต้ มีจุดใส่บาตรด้วยอะ
ไม่ต้องไม่ต้องมาแบบเออมาน้อยใจมาอะไรทำงานกันตั้งนาน
ถึงแล้วครับ ทางเข้าถ้ำนาคา
บาทแล้วก็ประกันอุบัติเหตุอีกสิบบาท
ประกันยังไง
อ๋อ ก็คือรวมแล้ว สามสิบ บาท
เหตุที่เกี่ยวกับเราเกิดอุบัติเหตุที่อยู่ในเขตอุทยาน
นี่คือทางขึ้น ทางขึ้น อันนี้คือตั๋วเท่าไหร่นะคะ คนละ สามสิบ บาทเนาะ
ครับ จะมีค่าธรรมเนียมคนละ ยี่สิบบาท แล้วก็ตั๋วแผ่นสีเขียวเนี่ยอีกคนละ สิบบาท
โอเคค่ะ
หน้าตาตั๋วค่ะ
อ๋อพวกนั้นก็ไปโรงพยาบาลเบิกได้ครับ
ใช่ครับ
ขึ้นแล้วนะคะ
อันนี้มันของ เค พี ไอ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโบโบฮะ
ขึ้นแล้วค่ะ
ป๊าป๊าพร้อม
พร้อมที่สุดอยู่แล้ว
โอเค ได้ยินเสียงนกเสียงไม้ มีกลิ่นแบบดอกไม้เนาะ หรือทุกคนไม่ได้กลิ่นเพราะว่า
ยังไม่ได้ขึ้นเลย
โควิด เราเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาแล้วไหนป้ายใหญ่ๆในบันไดหรือตรงนั้น
ตรงนั้นคือป้ายใหญ่สุดแล้ว
ครับเป้าหมายแรกของเรานะครับก็คือถ้ำนาคา นะครับผมระยะระยะทางจากจุดที่เรายืนหรือจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับถึงถ้ำนาคานะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตรโดยประมาณ ในระหว่างทาง
จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งหมดอยู่ สิบสอง ตัว สิบสอง station A ถึง L นะครับบันไดจะมีทั้งหมด สาม ช่วงใหญ่ๆ ช่วงแรกคือช่วงปรับสภาพร่างกายช่วงวัดใจนะครับคือ A ถึง E นะครับช่วงที่สองนะครับคือช่วง F ถึง H นะครับและช่วงสุดท้ายคือ K ถึง L นะครับถ้าผ่าน A ถึง E ไปได้เนี่ยก็สบายแล้วนะครับผมอพอไปถึงถ้ำนาคานะครับเป้าหมายจุดที่สองที่เป็นไฮไลท์ของเราก็คือถ้ำหลวงปู่วังตรงนี้นะครับในถ้ำหลวงปู่วังเนี่ยครับจะมีจุดขอพรที่เป็นไฮไลท์คือเราจะเอากระเป๋าตังค์เอาโทรศัพท์ไปขอพรครับ
ว่าศาลพ่อปู่อือลือนะครับผมตรงนี้เราจะทำการไหว้ขอพรขออนุญาตเหมือนแบบว่าขอพรให้การเดินทางของเราวันนี้เดินทางตลอดปลอดภัยนะครับผมถอด
นี้เดี๋ยวเรากลับมา
ใช่
อุโมงค์เต่า อ๋อ แล้วก็ลงทางเดิมเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
ก็คือเราจะได้ลอดลอดอุโมงค์เต่าเนี่ยครับทั้งขึ้นและลง
ชันๆหน่อยเนาะ
โอ้เจ้าของ
เฮ้ย จุดแรก เอาตัว ตัวอักษร เอ
เขาก็จะมีเชือกให้เราไต่ไปในทุกที่นะคะ ทุกคนมันไม่ลำบากมาก
ห่างไม่เท่ากันครับ
โอเค
ใช่ครับ
อันนี้ยังไม่ถึงหนึ่งในสิบของระยะทาง เพิ่งเดินเอง เพิ่งเดินเอง เพิ่งเดินไปหกนาทีเองค่ะ
ไหวไปก่อนเลยครับเชิญเลยครับ
เมื่อไหร่นานแล้ว
รู้โทษค่ะ
นี่แสดงว่าเขาก็ค่อยๆทำไม่ได้ทำทีเดียว ถ่ายรูปไว้คู่กับอี มันเหมือนคนวิ่งอะกิโลแรกอะ พอมันผ่านกิโล
แต่พี่เชื่อไหมว่าเบนเดินขึ้นอย่างนี้ พอไปวิ่ง เบนลงวิ่งบนถ้ำนาคาเลยนะครับ ให้เราบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่ปัจจุบันแล้วขอพรกับท่าน การขอพรจะขอได้สี่เรื่องหลักๆนะครับ การเงินการงานโชคลาภสุขภาพ ให้ขอให้อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะครับ แล้วการขอ ให้ระบุให้ชัดเจนเลย ถ้าเป็นตัวเงิน กำหนดเงินเลย และกำหนดระยะเวลาเลย ถ้าเป็นตำแหน่งงานก็ขอเปลี่ยนจากตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งนี้ภายในกี่วันกี่เดือนกี่ปี บอกกับท่านได้เลย พรของเราจะสำเร็จเร็วขึ้น แต่ จะให้สำเร็จเร็วกว่านั้นคือ ห้ามบนนะครับ
อ๋อไม่บนค่ะ
ถ้ากลับไปให้บอกว่า ถ้ามีโอกาสลูกจะทำบุญอุทิศ ส่วนกุศลให้ แบบนี้จะเป็นการขอขอพรแบบไม่ติดค้าง ไม่ใช่แค่ที่นี่ที่เดียวนะครับ ถ้าพี่ไปขอพรทุกที่ให้พี่บอกแบบนี้เลย ครับผม
มันสบายกว่า สะพานนี้ เราไหว
และนะครับ หรือหมอนหินซ้อนหรือหินซ้อนเกล็ดปลา นะครับ มันเกิดจากช่วงอุณหภูมิแบบกลางวันกลางคืนแบบฉับเปลี่ยน เปลี่ยนแบบกระทันหันทำให้การยืดหดตัวของหินแรกมันจะแบบ
อันนี้คือบันไดที่เราจะต้องเดินขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้บันไดสุดท้ายป่ะคะ
ช่วงที่สองครับ
ช่วงที่สองนะคะ ใบอะไรคะ
อันนี้จะเรียกว่าประดับหินหรือเกล็ดฤาษี
เกล็ดฤาษี โอ้เขียวชอุ่ม
ตรงนู้นดูเหมือนฝนจะตก
เมื่อกี้เหมือนฮิต
กลัว
ขึ้นมาแบบฮิต
ต่างๆ พอเสร็จจากเสียงที่สามนะครับ เสียงที่สามเดินไปประมาณสองร้อยเมตรก็ถึงแล้วครับตรงนี้
อ๋อโอเค
เราจะเสร็จจากเสียงที่สามแล้วก็เดินมาตัดกันที่จุด J แล้วก็ย้อนลงทางเดิม
พี่เราควรรีบไป เมียนเราจะ
โอ้นั่นมันแบบมืดๆอยู่
ถ่ายปะ
เย้ในที่สุดก็ถึงแล้วทุกคนถ้ำนาคาแชร์ภาพเก็บไว้เป็นความทรงจำสักหน่อย
ไปภายในบริเวณถ้ำนะครับ เราจะไม่แตะไม่สัมผัสขูดขีดเขียนผนังถ้ำนะครับ ข้อ สอง เราจะไม่เก็บเศษหินเศษใบไม้หรือเศษอะไรก็ช่างที่คิดว่าเป็นวัตถุมงคลจากที่นี่มาเป็นของเรา หรือเอาวัตถุมงคลเอาแบงค์เอาเหรียญของเรามาวางภายในเขตอุทยานแบบนี้ไม่ได้นะครับ ข้อสามนะครับ เราจะไม่นำดอกไม้ธูปเทียนบายศรีแป้งน้ำอบน้ำหอมลงไปภายในบริเวณถ้ำนะครับ ข้อ สี่ เราจะไม่ดื่มน้ำทานอาหารลูกอมหมากฝรั่งภายในบริเวณถ้ำนะครับ ข้อ ห้า ข้อนี้สำคัญที่สุดนะครับ คือเราจะไม่ให้นักท่องเที่ยวส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นนะครับ แล้วก็การขอพรถ่ายภาพเดี๋ยวไกด์จะเป็นคนแนะนำให้ ส่วนการขอพรแต่ละจุดเราจะให้กระชับเพื่อที่แบบให้คนอื่นได้ขอด้วย
ของหินทรายเขากร่อนง่าย เราลื่นโอ๊ย ตีได้นี่
เคยสามรอบนะ
แต่ภาพสวยๆเก็บไว้ดูก่อนทุกคนที่จุดแรก
อันนี้เรียกว่าจุดครอบเศียรเป็นจุดขอพร ขอเรื่องสุขภาพเป็นหลัก
นี่แหละครับอันนี้คือถ้ำ
อันนี้อันนี้คือถ้ำนาคาละ
พอเราไหว้ขอพรเสร็จ เราก็กลับขึ้นมาที่จุดพักข้างบนเพื่อที่จะรับประทานอาหารต่อ แต่ฝนตกค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะเดินต่อไปก่อน
ยกเลิกตรงจุดวัดใจนั่นแหละ ไม่ขึ้นแล้วค่ะ
แต่สี่สิบสามองศาเดินไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวพี่ตายกันค่ะ
มีหมอกและควัน
สวยเชียว
เมษานี่สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม
นี่คน
ฝนตก เฮ้ยหมอกได้เห็นหมอกไหม มันมีหมอกด้วยอะ
ตรงนี้สวยมากค่ะ แต่ว่าเขาห้ามเหยียบ เขาก็เลยมีป้ายห้ามเข้าไว้
ห้ามเข้า
ถึงจุดที่พักทานอาหารกลางวันแล้วค่ะ นั่งพักก่อน
ลูกก็ไม่ชอบนะ
ลูกติดต่อ
รุ่นต่อกินยาก
กินแต่ไม่ชอบ
อันนี้นอนบุ้งน่ารักมากเลย
ลงไปเหมือนก้นครกครับ
อ๋อ ชื่อว่าอะไรนะคะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือสะดือภูลังกา
สะดือภูลังกา ลึกสองเมตร
ใช่ครับ
โอ้ รอบรอบหน้าเราจะมาลงตรงนี้นะคะ จุดจอดหอ
นี่ลง
อยู่หน้าผาครับผม
ไอ้ไอ้ตรงนี้ไปไงสมมติสมมติเฉยๆไม่ไป
ลงตรงนี้ป่ะ
ลงตรงนี้ครับ ลงเนื้อเดิน
ใช่ครับ เราจะลงตรงนี้แล้วก็เราจะเดินทางลาบก่อน คือเดินทางลาบไปไหว้ปู่เสาก่อน เกิดเฉพาะที่สูงๆนะครับ
เขาบอกให้เดิน
อ๋อ
ใช่ครับเอียงเท้านะครับมันจะได้เต็มขั้นบันไดนะครับ
ถึงละค่ะถ้ำหลวงปู่วังจุดไฮไลท์ของพวกเรา เป็นจุดขอทรัพย์นะคะ ให้เอากระเป๋าตังค์หรือว่าแอปในมือถือวาง
รับทรัพย์
จริงจังแค่ไหนที่เรียกว่าจริงจัง
ต้องเปิดหน้าแอปนะคะ
จากขอพรรับทรัพย์เสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปกับส่วนลำตัวและส่วนหัวเป็นที่ระลึกนะคะ และมากระซิบต่อที่บริเวณหูของท่านพญานาคเพื่อขอพรต่างๆยายสองคนนี้ขอพรเสร็จก่อนใคร
ขอพรเสร็จแล้วเนาะ
ลูกเราจะได้แกร่ง
อันนี้เป็นทางลงแล้ว
แต่อันนี้ลงไม่ได้ละ
เอาไม่ใช่ทางลงเหรอ
ไม่เราว่า
อุ้ยชิ
ออกไปแล้วเหรอ
ลงมาแล้วนะคะ ใช้เวลาไปห้าเกือบห้าชั่วโมงหันมาหน่อยค่ะหันมาหน่อยค่ะ เพื่อนร่วมทาง
นายมมาก
เหนื่อยสุดคือคนนี้ค่ะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ดูสภาพแบบ สภาพ
สภาพ
สภาพสะบักสะบอม
มาก
เป็นสภาพ after นะคะ สวยแบบเปียกๆ ส่วนคุณโบก็ยังหน้าผ่องใสเหมือนเดิม
กำลังจะไปลงเรือ ไหว้พ่อปู่อือลือค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องมาซื้อ บายศรีพญานาค
หกหนึ่งเก้า
ค่ะ
เออปลาน้ำปลาแม่น้ำอะเนาะ
มาโซนบึงกาฬบึงโขงหลงเนี่ยเราต้องกินแบบเมนูปลาน้ำโขงเลย ที่ไม่ต้องกลัวว่าปลาจะมีกลิ่นคาวนะครับเพราะว่าเราจะจัดการ ถ้าถ้าแถวนี้จะแนะนำเป็น ด้านหน้าเลย
มาถึงเกาะแล้วนะคะ จอดเรือปล่อยปลากันก่อนเลย
พี่คะช่วยด้วย
ใจเย็นได้ได้ใจเย็น
สวยจังเลย
โผล่ขึ้นตรงนี้นะ ไหนขึ้นตรงนี้เลยนะอืม
เลยครับ ตรงนี้นะครับ
นายบอกพี่เลยหน้าตาผ่องใสคอทุกคนเลย เอาเขาทิ้งเรานี่เราไม่มารับเราแล้ว
เราจะวนไปทางออก
อ๋อ
เข้าทางหนึ่งแล้วก็ออก
แล้วเวลากลับกลับไง
ทางเดิมกลับมาเดิม
กลับที่เดิมป่ะ
กลับที่เดิมครับทางเดิมท่าเรือเราเหมือนเดิม
ถึงแล้วทุกคน เกาะดอนโพ
เขาเรียกอะไรนะ
มะแป่มครับนะครับ
มะแป่มคืออะไร
ครับตรงนี้หรือมะดันแดง
อ๋อเป็นมะดันแดง
จะเป็นพืชท้องถิ่นของบึงโขงหลงที่นี่นะครับ
เออต้องชิมไหม
โหเขาโบกันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับตรงนี้ก็จะประมาณ หกพันหรือไม่เกินแปดพัน
อ๋อทั้งโต๊ะนี่เหรอคะ
ใช่ครับตรงนั้นก็จะอยู่กับแปดพันไม่ถึงหมื่น
นี่คือโต๊ะบวงสรวงค่ะ
นานแค่ไหน
อันนี้หกพันบาท
ก็ใช้เวลาประมาณแบบชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งแล้วแต่ทาง
แล้วไม่แล้วก็ตั้งต่อ
เตี้ยไม่อยู่ไหวเตี้ย
แบมือแบมือ ไม่ได้คิดเองนะ มันมี มันค่าเช่าที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
ใช่
มันจะยอมเสียชื่อ
ก่อนกลับ
เออ เรามาร้องเรียนได้นี่นะ แต่เราก็ไม่มีหลักฐาน
ด่าหน้าเพจได้
ชานมตอนสามทุ่ม
แต่เราก็ไม่มีหลักฐานชานมไข่มุกหลังจากกินจนท้องจะ
ตัวแตก
เออ
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย
ถึงสุวรรณภูมิแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน